อือหือ
ใจเย็นเย็น ไงมันก็มาแล้ว
ฮะ
อัดไม่ได้
นะ
ออกตัวเลย
อืม
<laughs> ออกตัวก่อน
ข้อมือไม่ค่อยดีอยู่
ผมข้างไม่ถนัด
อ่าใช้ได้ใช้ได้ไปกันได้
อือหืออือหือ ยังโชกไม่ยอมหยุดเนาะ
สมน้ำสมเนื้อ
<laughs> อย่าสะบัดแรงอย่าสะบัดแรง
ขาวเบนเป็น
สวยงาม
เลขที่ออก เรื่อยๆพี่ ไม่เป็น นี่มงมันจะเป็นเนี่ย ตึกตึกตัวมันเป็นอ่ะ มันมันเอาตัว เอียงตะแคงสู้กับน้ำ
ครับ
แล้วเราเป็น
น้องน้องใจเย็นไม่ต้องรีบ
ช้าจัง เที่ยวเลย น้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยวมาเลย
อยู่ไหนแล้ว
มาเลย เรื่อยๆ พี่พี่พาไปข้าวเออ ตาแดงตาแดง จะวิ่งผมใส่ข้าวไหมวะ
เยอะจัง เรื่อยๆพี่
อือหือ
ขึ้นมา โลครึ่งโลครึ่ง
โอ้ย
โลครึ่งโลครึ่ง
แดง
ตาแดงตาแดง
โลเร็วตาแดง ห้า
ห้า
บ่ายแล้ว มาเร็วมาเร็ว มันได้สากมันใจแบบ
ครับ
สากมันจะ นี่ มาดูโค้ด
<laughs> เออ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ย
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
นี่กี่กรัม
ร้อยยี่สิบ
เป็นใช่
อ๋อในในนั้นมีแต่ร้อย อ่าตัวนั้นไม่รู้นะลองลองดูลองดู น่าจะร้อย ส่วนใหญ่พกมาร้อย
ลอยไกลมานี่เลย
<laughs> ตัวมันอยู่ มันอยู่ท้ายเลยเนาะ ไอ้เหี้ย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  จะเต็มจะเต็มไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว อย่าเชื่อถือมั้ง นี่อ่ะชักเอ็กอ่ะ
นั่น ไม่เห็นเลย มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ เฮีย ช่างเอกต่อด้วยช่างโอ๊ก
โอ้ติดมาแล้วครับ ลิ้นออกมาเลย
อ๋อฮะ
ไปในตัวไหนเนี่ย มาโด ก็แต่หัวเลย พบทีเดียวหัวข้าง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ช่วย โอ้กินกล่องเคยนี่ โอ้เม็ดแล้วนี่โอ้ โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้อยากต้องคนเนาะกินตองตาเนาะ
ใหญ่เกิน
โอ้โอ้
อ่ะ ตามจริง <laughs> เอ้า โอ้ยเก็บแต่สีแดงนะ <laughs>
สีแดงต้องสวยอะไรอย่างนี้
นั่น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  กินต่อเนื่องกินต่อเนื่อง กินต่อเนื่อง อืม
รู้อะไรมาซ้ำ
เอา ออกแล้ว
รู้อะไรมาซ้ำ
มันเด็กเรื่อง
เออเลยก็ปล่อยเนี่ย
โอ้ยเร็ว
เออ
อ๋อเจอกันแล้ว
ใครมาซ้ำเธอวะ
คืนมาท่อนหนึ่ง
ต้นนี้ก็ปล่อยทั้งหมดเลย
ไปหมดเลย
ของโตเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคู่แล้วครับแพ็คคู่ครับ
ในหัวกับน้องผมครับ
ตัวเกืองเกลืองนะครับ
ผมตัวเล็ก
เราเอาสีแดงให้คนเลยด้วย อันนี้การละ คนรถ เรา
โอ้โห
เราจังโฮกนะครับ
ดอขนาดกลางครับ
อย่างเห็นโดยอย่างนี้ครับ เอามือต่อเลยครับ เอา
นี่ อืม ให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
โอ้ย
นี่ ไอ้โกไอ้โก
โอ้ย วิ่งมาดูดจากรูเลย
อืม
ดูดจ้วบ
นี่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคู่อีกแล้วครับ
นี่
อุ้ยสีแดงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละของแท้แล้ว
ผมปรารถนา นี่ลอยมาสวยๆแมวแมวแมว เหยื่อสีนี้เหยื่อสีเหยื่อสีก็สวยนะครับ ดูครับเหยื่อกับปลาครับโอ้โห
สดพอๆกัน
สากขึ้นมาบุบเดียวครับ
ตาต้นเรือ
นี่ครับ
นี่นี่
โอ้ย
หยุดหยุดอัดของเองไงไทย เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวภาพนิ่งเอาภาพนิ่ง ภาพนิ่งนะเพียก นะหนึ่งสองสามเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูโรคด้วยเลย
นะหนึ่งสองสาม ครับผม
ทางหน้ามาถ่ายรูปบ้างอ่ะ
เออ
โอ้นี่ก็แดงเหมือนกันครับ ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวนี้ เอา เกี่ยวหรือ รู้ป่ะ เรียกเกี่ยวดิ
นี่กำลังบันทึกวิดีโออยู่
วิ่งอยู่บ้านนู้น
โอ้
วิ่งวิ่งนี่นี่นี่เดี๋ยวไปเบรก
ครับ
จะวิ่งตักไปเลย จะวิ่งแข็ง โอ้ yellow ไหม yellow
เจ็ดลูไม่ใช่ไม่ใช่โอ้
จะวิ่งยาวลงไปก่อนอย่าเราลงไปก่อนจะวิ่งยาวไปลงก่อนให้มันลอยมาก่อน โอ้นี่เดี๋ยวลาเบิดเลย โอ้ โอ้
เพื่อนผมครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวโจระวัง
โอ้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่กินร้อย ทำกินก็ได้
นะ
อยู่นี่ได้กินดับ
กิน เขามาจริงๆครับ
เร็ว เบ็ดได้กินหัวมันอ่ะ
เออใช่
พี่ยกนั่น
หลุดเลยเหรอ
เบ็ดรุดเด้อ
ครับเบ็ดท้ายหลุดเลย
โอ้จริง
รถเป็นลาว
เพิ่งเห็นนี่
ว่า
โอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูป
น่าถ่ายรูปแบตท้ายหลุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักลูกปิดท้าย เลวไม่ได้
สุดยอดสุดยอด
พี่ยกระวังตับเบ็ดนะ
แน่นอนจริงๆจ้างโอ๊กจ้างไฟ
กินไม่ได้อะ กินเต็มปากเลย
พี่อยู่ไหน
ครีมอยู่ไหนนะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวค่อย
โอ้พี่ยกระวังนะ
ระวังสามทางบนหัว
เอานะ
โอ๊กเก็บอยู่ไหนเมื่อกี้ตรงนี้
น้ำนี่ก็ไม่เดือดง่ายดิ
ดูครีมไปไหนมา
เก็บเลยใช่ เก็บแล้ว
มันเอกใจของพี่เอ็กไง
จิกตังนะ เดี๋ยวต้มมาม่าให้
เดี๋ยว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 สักลูก
จิกเลยตัดใต้หมดเลย อะไร
ปลากลมกลม
อ๋อนึกว่าขึ้นหน้าจีป่ะ เอาเลยนัวเรา
ไอ้ไอ้เด็กเด็กเบื่อเนี่ยเอาไม่เอามันนั่นปัก
ว้า
เนี่ย อุ้มมันเลย
แดงๆเบื่อแล้วเอานี่โจมังลงมา
อืม นะ เด้งมาถึงรังไง โอเคเดี๋ยวโอ้ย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 
หมวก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 เอียงข้างหนึ่ง
โอ้ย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 เดี๋ยว
เอาอย่างช่วยเลย
ยอด นั่น
ตามเยอะเนาะ
ตายโต
ลูก
เละเลย
ยังได้ยังได้อยู่
โอ้ยโยนมานั่นละไอ้ยาไม่เส้นลังไอ้ยา
โอ้ตัวเยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องแทงคอต้องแทงคอ
ยังได้อยู่ มึกมึกมึก
ทำอะไรตกได้อะ
ไม่มีใครจะกินหรอกตกได้
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่เนี่ย
โจรไหม
มีมี
อืมน่ากิน
ปลานั้นไปในตู้เย็น
อย่าเป็นลาว เวียงไปฟังเลย
โอ้โหครับ โอ้ยแม่งหมึก
ชิมวัวนะ
เลย เนื้อเด้งๆอ่ะ
มอนโล ตัวเลย
ช้อนช้อนช้อน
มาถึงทะเลแล้ว เอาก่อนนะ ผมเอาตัวโดดผมเลี้ยงไว้เลย
ว้า
รอรอแล้วรอแล้ว
ฟังเลยกับโลนะ เอา
นั่นแหละตัวนั่นแหละ